กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน โดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพฤหัสบดี เป็นดาวจุรันตนุหรือดาววาสนานั่นเองนะครับ ในเดือนนี้ก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนการเงินโดยตรงนะครับเนี่ย เป็นตำแหน่งพิเศษเป็นห้องว่าราชาโชค โชคแบบพระราชาด้วยนะครับ วาสนาโดดเด่นเป็นที่สุดแล้วนะครับ เรื่องของดาววาสนาเนี่ยจะครอบคลุมทุกเรื่องครับ เรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภด้วยนะครับ แต่การสถิตที่ดาวกระดุมผ้าโดยตรงเนี่ยเรือนกระดุมผ้าเนี่ยหมายถึงการเงินพิเศษนะครับ มีโอกาสได้รับโชคลาภด้านการเงินตัวนะ ขอให้คุณมันเนี่ยการเนี่ยงานนะครับ พอหางานช่องทางอาชีพเสริมเนี่ยได้แน่นอนครับ มีโอกาสได้หยิบจับสตางค์ก้อนกับช่วงนี้ไปยาวๆเลยนะครับ วาสนาโดดเด่นนะครับ แต่ในช่วงเดือนนี้ก็คือยังมีดาวพระศุกร์ครับ ดาวจุลมรณะเนี่ย มาสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะเป็นเกษตร แต่เป็นความหมายที่ดีนะครับ แปลว่าช่วงนี้ มีโชคความสำเร็จนะครับ จากการเดินทางไกล การประสานงานทางไกล หรือว่าใครทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับ มีโอกาสเรื่องของขายได้ง่ายได้ราคาที่ดี ถูกใจคุณนะครับ เรื่องของบ้านรถที่ดิน หรือว่าท่านใด ยังเคลียร์ใจเกี่ยวกับเรื่องของมรดกนะ มีโอกาส แก้ไขกันได้ แล้วก็เปลี่ยน เรื่องของโอกาสนะ มันให้มันดีขึ้นนะครับ เรื่องของมรดกทรัพย์สินที่มันมีปัญหาได้นะ จะเคลียร์ใจกันได้ ท่านก็จะได้รับทรัพย์สินนั่นนะครับ ต่อมาวันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์นะเจ้าเรือนมรณะจะย้ายราศีมาอยู่ที่เรือนพันธุนะครับ แต่เข้มแข็งเป็นองค์เกณฑ์นะ เป็นความหมายที่ดีครับ ก็ต่อเนื่องมาเลยนะครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีมีนนะ จะวาสนาดีอยู่แล้วนะ และยังมาเกี่ยวข้องกับมรดกตัวเอง มีโอกาสได้ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ท่านใดเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ ขายได้ง่ายได้เร็วนะครับ ได้ราคาที่ดีถูกใจคุณตัวนะครับ ใครเป็นแน่ๆเป็นเซลล์ช่วงนี้ โดดเด่นครับ มีเครดิต เจรจาปิดการขายได้ง่ายนะครับ ซึ่งเขาจะมาต่อที่ดวงการงานของครับนะครับ ทั้งนี้ สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นไป จนถึงแหมสองเดือนนะครับ ดาวพระเกตุเนี่ย ดาวแห่งโจทย์ความสำเร็จ มาสถิตอยู่ที่เรือนอริของคุณครับ ก็แปลว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ มันจะลดน้อยถอยลงนะครับ การยังงานบ่ต้องกังวลบ่ต้องกลัว การแก้ไขบ่ต้องกลัวความผิดพลาดนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยให้อยู่แล้วนะครับ โดยรวมถือว่าวาสนาของเจ้าลัคนาราศีมีนนี่โดดเด่นเป็นที่สุดแล้วนะครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีมีน คุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวจุลกัมมะ เรื่องของอาชีพหน้าที่และก็การงานนะครับ ในเดือนนี้ก็ยังคงสถิตอยู่เดือนกระดุมพระเรื่องการเงิน แต่ในตำแหน่งพิเศษนะเป็นห้องวาราชาโชค ชัดเจนครับ เรื่องของงานก็ยังดีครับ งานได้เกี่ยวข้องกับสตังค์ตัวนะครับ ใครที่ทำงานประจำงานเดิมอยู่แล้ว งานมั่นคงดีมีความก้าวหน้าแน่นอนครับ รวมถึงงานก็ยัง สร้างรายได้ให้กับคุณยังหนักเลยนะครับ ก็ยังมีโอกาสได้รับงานใหม่งานพิเศษ มันเสริมเรื่องของความสามารถแล้วมันได้สตังค์หนักขึ้นนะครับ สำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการเปิดร้านค้าก็ งานดีก็แปลว่าค้าขายดีมีกำไรนะครับ ช่วงนี้มีโอกาสได้เรื่องของการขยายต่อยอดธุรกิจได้ตัวนะครับ เพราะว่าการเงินดีอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าทั้งลูกค้ารายใหม่ลูกค้าประจำยังอุดหนุนช่วยเหลือคนดีนะครับ ซึ่งก็มีดาวพระเสาร์ครับเป็นดาวจุลลาภะลาภผลนะอยู่ที่เดือนวินานะช่วงนี้ถามว่ามีลาภผลก็จากการทำงานมีครับคำสั่งซื้อใหญ่ๆงานเหมางานพิเศษเนี่ยเพียงแต่แนะนำว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเก็บสตังค์รายได้ไว้บ่อยู่นะครับถ้าเป็นลาภร้อยหรือว่าพยายามเก็บไว้พยายามให้ ใครที่มีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วนะคือแฟนเก็บนะครับคุณจะเก็บไว้อยู่ครับหรือว่าได้รับมาแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งไว้บริจาคทำบุญครับคุณจะเก็บรักษาส่วนใหญ่ไว้ได้ครับ และการเรื่องของการติดต่อสื่อสารการประสานงานนะครับกับคนหมู่นักการเข้าสังคม ดาวพระศุกร์ครับในช่วงวันที่สี่ถึงสามสิบพฤษภาคม สถิตอยู่ที่เรือนพันธุนะครับชัดเจนว่า เข้ากับคนได้ง่ายนะประสานงานเจรจาค้าคล่องครับช่วงนี้ถ้าเป็นการเสนอ งานผลงานกับหัวหน้าเจ้านายก็ตั้งแต่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะเนี่ยได้ง่ายเนี่ยได้ดีนะครับโดยเฉพาะพวกงานใหญ่ๆ เป็นงานสำคัญสำคัญนะครับ และใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าช่วงนี้ ต้องบอกว่าชัดเจนนะมีเคยว่ามีรายได้เสริมช่องทางใหม่นะครับถ้าคุณลองพอหาดูนะครับมีโอกาสเนี่ยได้เลยนะครับอ่าขายขายอย่างหนึ่งก็ลองพอสินค้าที่สอง บริการที่สามมันเนี่ยได้นะครับ อย่างให้งานคุณมีหลากหลายขึ้นมีโอกาสรายได้ติดหนักขึ้นด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับคุณมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวจุลสุภะ สุภะนะครับวันที่สิบพฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือนนะครับมาสถิตอยู่ที่เดือนพุทธะนะเป็นนิดแม้จะเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะครับช่วงนี้ก็แปลว่า เรื่องของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะพยายามพยายามดูจังหวะให้ดีหรือว่าถ้าเป็นเรื่องของการเสนองานใหม่ๆให้กับหัวหน้าเจ้านายเนี่ยต้องเตรียมการให้ดีครับมีโอกาสมันที่อาจจะบ่ใครได้ผลนะบางครั้งก็อยู่ถูกระงับไว้นะครับเรื่องของงานที่มันเป็นงานใหม่ๆนะแต่งานเดิมดีอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเตรียมการให้ดีเนาะแล้วก็เลือกวันให้ดีครับส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปมีโอกาสได้เจอลูกค้าลูกค้ารายใหม่ครับมีโอกาสที่เขาจะบอกต่อกันซึ่งคุณก็ต้องพยายาม ดูแลเขาเป็นพิเศษนะครับ อู้จากันให้ดีนะรวมถึงการส่งเสริมการขายให้กับลูกค้ารายใหม่ครับเขาจะ กลับมาอุดหนุนสินค้าและบริการของคุณครั้งที่สองและก็ต่อปากต่อปากต่อไปเหมือนกันนะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมหากเจ้าลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเปลี่ยนสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับ ในเดือนนี้วันที่หนึ่งถึงเก้าดาวพระอังคารสถิตอยู่ที่เรือนพันธุของคุณนะครับตำแหน่งพิเศษเป็นห้องว่าอุดมเกณฑ์นะครับอุดมสมบูรณ์ก็ชัดเจนนะครับว่าเรื่องของการเงินการหารายได้ของคุณช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ยโดดเด่นนะครับทำมาค้าขายเจรจาค้าคล่องยิบจับเงินก้อนกล้าขายดีมีกำไรหนักนะครับช่วงนี้ครับ และ คำว่าพันธุยังหมายถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับสามารถเก็บหอมรอมริบก็สร้างเนื้อสร้างตัวได้ครับใครทำงานธุรกิจพวกอสังหาริมทรัพย์ก็อย่างที่บอกครับชัดเจนครับ ขายง่ายนะครับขายบ้านก็ได้ขายรถก็ได้ได้ราคาที่ถูกต้องถูกใจคุณตัวนะครับใครเป็นนายหน้าใครเป็นเซลล์ช่วงนี้ โอกาสมากเป็นของคุณแล้วนะครับเจรจาค่าคล่องนะครับ ต่อมาวันที่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนครับ ดาวพระอังคารเจ้าเรือนการเงินคุณย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับแต่ตำแหน่งเป็นเป็นนิดนะดาวอ่อนกำลังแต่ก็ยังเป็นเกณฑ์อุดมเกณฑ์ก็ชัดเจนว่าเรื่องของการเงินการหารายได้ของคุณก็ยังคงดีครับเพียงแต่ยังอิงกับคนที่อายุน้อยกว่านะหรือว่าบุตรหลานบริวารหรือว่าลูกน้องครับแปลว่าการหาเงินของคุณเนี่ยอาจจะหารายได้ได้ดีอยู่นะครับแต่อาจจะลดน้อยถอยลงหรือว่ามีอุปสรรคนะเรื่องของใครมีลูกน้องอ่า ลูกน้องอาจจะสร้างปัญหาให้เราคุณอาจมีเกณฑ์ต้องมีรายจ่ายหนักขึ้นนะในการดูแลในการแก้ไขปัญหากับลูกน้องนะครับและยังหมายความรวมถึงว่า ถ้าคุณมีลูกอยู่ต้องใส่ใจดูแลลูกให้เป็นพิเศษครับช่วงนี้อาจจะมีเหตุที่ต้องจ่ายจ่ายสตางค์เกี่ยวกับลูกนั่นแหละครับแต่การเงินการหารายได้มันก็ยังคงเป็นปกตินั่นแหละครับรายจ่ายมาแฝงนะครับ ซึ่งเขามาขยายตีดาวพระศุกร์ครับดาวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยกระแสเงินสดสภาพคล่องครับ วันที่หนึ่งถึงสามอยู่ที่เดือนสหัชชะเป็นเกษตรช่วงนี้การเงินดีนะครับบริหารจัดการทรัพย์สินได้ดีครับ ต่อมาวันที่สี่พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือนดาวพระศุกร์ ย้ายมาอยู่ที่เรือนพันธุเป็นองค์เกณฑ์นะแสดงว่าค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่ายตามแผนครับค่าใช้จ่ายที่ควบคุมได้คุณก็จะเรื่องของมีการควบคุมค่าใช้จ่ายได้เนี่ยวางแผนให้ดีครับมีรายได้ที่เข้ามาแล้วก็วางแผนการส่วนหนึ่งเรื่องของค่าใช้จ่ายฉุกเฉินไว้ในช่วงปลายเดือนนะครับคุณก็จะผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยดีปกตินะครับ โดยในเดือนพฤษภาคม หากเจ้าลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงด้านการเงินควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีมีน คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุลปัตตนิ เรื่องของคู่ครองและก็คนฮักนะครับ เดือนนี้ดาวพระพุธก็ยังโคจรสถิตอยู่ที่เรือนกระดุมผ้าครับ เรื่องของการเงิน การหารายได้ ช่วงนี้ถือว่าดีนะครับ หมายถึงว่าดวงส่งเสริมกันนะครับ ในของเรื่องของการทำงานทำมาหาเงินร่วมกันนะครับ ประกอบกิจการร้านค้าด้วยกันก็ส่งเสริมเรื่องของ รายได้ที่ดีครับ ค้าขายดีมีกำไรยิบจับสตางค์ก้อนแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วอย่างที่บอกครับ ก็หมายถึงว่าถ้าคุณเอาใจใส่แฟนให้ดี ก็มีโอกาสที่เขาจะสนับสนุนหรือว่าพร้อมเปย์ให้กับคุณด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดเดี๋ยวดูตีดาวพระศุกร์ครับ ดาวพระศุกร์วันที่หนึ่งถึงสามสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะเป็นเกษตรช่วงนี้ ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะครับ มีโอกาสมีเสน่ห์สูงแล้วก็สามารถพบฮักจากการทำงานจากการประสานงานหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานเนี่ยแนะนำมาให้รู้จักกันนะครับ มีเกณฑ์ที่จะส่งเสริมกันดีอยู่นะครับ เรื่องของการทำงานครับ ต่อมาวันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ดาวพระศุกร์มาอยู่ที่เรือนพันธุนะครับ เป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะครับ ก็ชัดเจนว่าเขาอาจจะมีเกณฑ์ถ้าคบช่วงนี้นะเข้ากันได้ครับ เรื่องของความคิดความเห็นอาจจะมีเรื่องของ ความใกล้ชิดกับญาติพี่น้องของคุณด้วยหรือว่าเป็นคนในพื้นเพนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดหรือว่าจังหวัดภูมิภาคเดียวกันนั่นแหละครับ ก็สามารถอู้คุยกันได้ครับ ดูใจกันยาวๆ อิงกับผู้หลักผู้ใหญ่ ปรึกษาผู้ใหญ่ของคุณไว้นะครับ ในเดือนพฤษภาคมหากเจ้าลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงแต่ด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาท เลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงโจกลาภเจ้าลัคนาราศีมีน คุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวจุลพุทธะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าการเสี่ยงโชคและการเสี่ยงดวงครับ ในเดือนพฤษภาคม ช่วงวันที่สองพฤษภา ดาวพระจันทร์สถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิของคุณนะครับ เป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับแฟนของคุณครับ เลขวันเกิด เลขปีเกิด เลขอายุของแฟนของคุณนั่นแหละครับ ส่วนคนที่ยังโสดให้ดูตีเลขใต้เบอร์โทรศัพท์ของคุณนั่นแหละครับ หรือเลขสี่ครับ ต่อมาวันที่สิบหกพฤษภาคม ดาวพระจันทร์ย้ายราศีโยกเข้าสถิตอยู่ที่เรือนตนุนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับ เลขวันเกิดปีเกิดของคุณครับ เลขอายุของคุณ หรือเลขใต้บัตรประชาชนของคุณนั่นแหละครับ หรือเลขห้าครับ โดยในเดือนพฤษภาคม หากเจ้าลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบห้าบาท เลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ